วันนี้ก็อากาศดีเหลือเกินไหนดูสิ YouTube ช่องพี่อ๋อมเป็นยังไงบ้างเอ่ย เอ้า วิวตกเหรอ เดี๋ยวต้องส่งกระเช้าดอกไม้ไปปลอบใจพี่เขาหน่อยละเนี่ยช่วงนี้พี่เขายิ่งทำงานเยอะๆอยู่ น้องๆนะครับถ้าอยากสนับสนุนพี่อ๋อมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะขอบคุณครับ ว่างจริงๆเลยช่วงเนี้ยไม่มีอะไรทำเลย อะไรมันอยากหางานทำ แต่ว่าช่วงเนี้ยพี่ยาโตบอกว่าเขากำลังล็อกดาวน์กันอยู่ ให้อดัมอยู่แต่บ้านไม่ให้ออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนเลยแล้วดูที่ที่บ้านมีอะไร มีแต่หมา ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่จะให้อดัมเอาหมาไปขี่เล่นหรือยังไง แต่ว่าเมื่อวานอดัมเพิ่งได้รถมาใหม่จากไอ้ก๊อตจีที่มันหนีอดัมไปเมื่อคลิปที่แล้ว งั้นเอารถไปขายดีกว่า แล้วที่เซเว่นน่ะเขารับซื้อขายรถหรือเปล่าเพราะตอนที่อดัมไปซื้อของเขาถามอยู่นั่นแหละว่าเอาเวฟไหมเวฟไหมอดัมก็เลยบอกพนักงานไปว่าอ๋อไม่เอาครับผมมีแล้ว ฮัลโหลนี่ใช่ร้านพี่อโลก็เปล่าครับอะอะไรนะ อ๋อร้านแก๊สเหรอแล้วรู้จักพี่อโลก็เปล่าครับไม่รู้จักเหรอเอ้าแล้วรับทำไมเนี่ย
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย โอ้เบอร์คุ้นๆอดัมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรับดูก่อน
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่โลกหรือเปล่าใช่เปล่านี่ไม่ใช่ร้านแก๊สใช่ไหม
ฮัลโหลสวัสดีไอ้น้องว่าไง
พี่ครับผมมีรถคันหนึ่งอยากจะขายอ่ะแล้วพี่นี่รับซื้อรถหรือเปล่าผมเห็นพี่ทำอู่ก็เลยโทรมาถามอ่ะ
โอ้พี่อะธุรกิจเรื่องรถเด้อมือหนึ่งอยู่แล้วในเมืองเนี้ยซื้อทุกอย่างไอ้น้อง ว่าแต่รถที่เองจะขายอะรถอะไร ไม่ใช่รถดีใช่ไหม
ไม่ใช่รถดีพี่รถ B อะไรสักอย่างนี่แหละ BM BMX หรือเปล่า
ฮะอะไรนะอดัม BMX มันจักรยานหรือเปล่าไอ้น้อง พี่ว่ามันไม่น่าใช่นะ
มัน BM นะพี่แต่ตัวสุดท้ายมันเหมือน M กลับหัวไอ้ที่มันคล้ายๆมันอะไรนะ
Nope.
อ๋อ BMW โอ้โหพี่ก็นึกว่าเองจะขายจักรยานให้พี่ซะแล้ว part ที่แล้วนี่เพิ่งให้ไปเองนะเอาไปทิ้งแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวพี่เอารถไปรับ เฮ้ยเด็กคนนี้ถ้าไม่เห็นว่าเป็นน้องเป็นนุ่งนะ ยำตีนใส่ไปแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวหาแผนที่ไปบ้านมันก่อนลืมไปแล้วเนี่ยว่าอยู่บนเขาตรงไหนด้วย แล้วรถเนี่ยเอาอะไรไปดี รถสไลด์เหรอ ที่ร้านมีรถอะไรบ้างวะเนี่ย จะเอาไปขน BM ซะหน่อยน่าจะต้องคันใหญ่ๆแล้วล่ะ บ้านไอ้น้องมันอยู่ซอยไหนเนี่ย งงมากเลย
มาถึงแล้วอะครับพี่โลกนี่เลยรถคันข้างหลังผมเลยเป็นไงพี่โคตรสวยเลยใช่ไหมล่ะกว่าผมจะแบกมาได้อะแม่งโคตรเหนื่อยเลย กว่าจะใส่ท้ายรถมาได้เกือบแย่
โอ้ดีแล้วดีแล้วเอ็งนี่เริ่มหาเงินได้แล้วนะเนี่ยว่าแต่เอ็งจะขายเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวพี่จะเอาเงินให้
ผมไม่รู้ราคารถหรอกพี่รถคันล่าสุดก็คือพี่ให้มาแล้วก็คันนี้ผมก็แบบว่า <laughs> ไปจิกมานิดหน่อยพอดีมันไม่จ่ายค่าแข่งกับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ประเมินราคาให้ถ้าเองพอใจเองก็บอกพี่นะเดี๋ยวพี่ดูรถก่อน
ได้เลยครับพี่น้องว่าแต่โอ้โหพี่ช่วงนี้ผมคันยังไงไม่รู้อ่ะคันก้นน่ะ รู้สึกว่าจะล้างตูดไม่ค่อยสะอาด น้ำสายฉีดตูดมันร้อนๆ โอ้โหพระเจ้าช่วย
นี่มันเงินนี่นะ นี่ผมขายรถคันเดียวได้เงินขนาดนี้เลยอ่ะพี่โอ้โห มันเกินไป ไปทำพาร์ทไทม์ทั้งวันยังไม่ได้เท่านี้เลย
เงินก้อนแรกในชีวิตที่หาเองกับมือ แล้วเจอกันนะพี่ชาย บ๊ายบาย ไว้จะมาขายอีกนะ
ขอบคุณมากไอ้น้องชายเดี๋ยวพี่จะมารับซื้ออีก ถ้ามีเมื่อไหร่อ่ะเองก็โทรเรียกพี่แล้วกัน ว่าแต่เองสนใจแข่งรถไหมเขาจัดแข่งกันที่เดอะมอลล์เองลองไปดูนะเผื่อจะชอบ
จริงเหรอพี่โอ้โหได้ทีแล้ว ผมจะเอาเงินตรงนี้ไปพัฒนาต่อยอดให้มันได้เงินเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาซื้อรถกับพี่อีกโอ้โหขอบใจพี่มากเลยครับที่สร้างฝันให้เด็กน้อยๆคนนี้
พี่ไปแล้วนะเจอกัน แหมบ้านมันอยู่บนเขาขนาดนี้อ๋อ จะลงไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะต้องค่อยๆขับรถบรรทุกเย่เย่ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรขอเบียดหน่อยไอ้น้อง ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค <laughs> โอ้คันนี้น่าจะแพงไม่เกี่ยวดีกว่าเฮ้ย เลี้ยวมาแบบนี้ถ้าไม่เบรกนะเป็นโดมิโน ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์ เอ้ยต้องค่อยๆขับ แม่ดีนะเนี่ยวันนี้ตำรวจไม่ตั้งด่าน เพราะว่าเพิ่งเข้าเมืองมาไม่มีใบขับขี่รถ10 โล <laughs> เด็กๆอย่าเอาไปทำตามนะครับการขับรถจะต้องมีใบขับขี่แล้วก็มีทักษะแล้วก็มีอายุที่สมควรนะครับ โอ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบเหมาต้นมะพร้าวเข้าไปแล้ว โอ้เข้ามาในเมืองแล้วใช้ความเร็วได้นิดนึง ไฟแดงไฟแดงไม่ต้องไปสนมันแล้ว <laughs> ใบขับขี่ก็ไม่มีไปกันเถอะมาแห่มันน่าดิฟเหลือเกินแบบนี้10 ล้อดิฟเป็นยังไงล่ะ แม่ถนนเส้นนี้ขับทุกคลิปเลยไปเส้นอื่นไม่เป็นครับจะบอกให้จำทางไม่ได้เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เหมือนรถจะหลุดออกไปแต่ก็ยัง แหม่ไอ้นี่มาจอดอะไรกลางถนนเนี่ยจะต้องหลบไปก่อน ผ่านสอนอแล้วเฮ้ยโอ้โห ขอเกี่ยวหน่อยนะเพื่อนโอ้โหขับรถกันแต่ละคน แม่ดูนี่จะโชว์ให้ดูเป็นไงล่ะ10 ล้อดิฟ ใกล้จะถึงแล้วอย่าเพิ่งมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเฮ้ย ขับออกมาแต่ละทีก็เหนื่อย หวาดเสียวเหลือเกินโอ้ยโอ้โหเลย ถอยหลังถอยหลังแม่โอ้มีช่างพอดีเลยเดี๋ยวเรียกลูกน้องมา พอดีแล้วจะกลัวอะไร นี่นายช่างเองเฮ้ย ไปไปไป เนี่ยมาดูรถเอารถลงเร็วไอ้โล้น เอ้า เฮ้ยนี่เจ้าของมาแล้วนะ ไม่รู้จักกันหรือยังไง สูบบุหรี่หน้าร้านอีกไอหัวหยอยเอ็งมาทำงานก่อนมันทำไมไม่บอกน้อง เฮ้ยและเอ้าผู้หญิงคนนั้นมาจอดรถอะไรหน้าร้านเนี่ยเขาเป็นลูกค้าหรือเปล่า หรือว่ามาขาย ของอ่ะ นี่ทุกคนมาช่วยกันเอารถลงก่อนสนใจเราบ้างนี่เราเป็นเจ้าของร้านนะ เฮ้ย เดี๋ยวจะไล่ออกให้หมดเลยไอ้พวกนี้นี่เอ้ายังมายืนมองหน้าอีก ยังไม่ช่วยกันอีกเฮ้ย
อ่าฮ่าขับออกมาเลยละกันไม่สนแล้วมันล็อกดาวอะไร จะขัดช่องทางคนทำมาหากินได้ยังไงล่ะเดี๋ยวก็อดตายกันพอดีโอ้ยไฟเขียวแล้วไปเหอะอู้ขับรถมีเงินอยู่บนหลังรถเฮ้อมันไม่ปิวได้ยังไงวะ <laughs> น้องๆว่าไหมครับเฮ้ยโอ้โหเกือบเลยซอยว่าแต่ทำไมมันไม่มีใครเลยเนี่ยรถไม่มีสักคันเลยหรือว่าวันนี้เขาล็อกดาวน์กัน แต่ก็มีคนอยู่ข้างๆทางนะ เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดในวันนี้ และไอ้ ศูนย์หรือว่าห้างที่พี่อารกบอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ห้างอะไรนะอ๋อ เดอะมอลล์เดอะมอลล์ใช่แล้วเดอะมอลล์ น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละอดัมว่าอดัมจำทางไม่ผิดนะนี่ไงล่ะ ทางเข้า <laughs> ลัดไปเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทางไหนทางนี้แล้วกันนี่ไงมียามอยู่เห็นไหม เขาไม่ได้ไปล็อกดาวน์กันเนี่ยเขาก็มาห้างกัน แต่ว่าห้างมันอยู่สูงเหลือเกินถนนมันโล่งผิดปกติแต่ว่าขับรถสนุกดีนะเนี่ย จะถึงแล้วจะถึงละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โหดูสีรถสะท้อนกับสี พระอาทิตย์นี่เอ้า ไม่เห็นมีรถเลยแต่มีคนนะ ไปจอดข้างๆดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปถามคนเขาน่าจะรู้กันแหละว่าเขาจะแข่งกันที่ไหนน่าจะแถวนี้เนาะโอ้ โหห้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแหม ไปเดี๋ยวไปถามพี่สองคนนั้นดีกว่าพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายโอ้ สวัสดีครับ พี่รู้เปล่าว่าเขาแข่งรถกันที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ไม่รู้
แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยตอบแต่ไม่รู้ไม่รู้วันๆรู้อะไรบ้างในชีวิตรู้ไหมว่าพรุ่งนี้ต้องใส่กางเกงในสีอะไรอ่ะเฮ้ย ไปเข้าประตูโอ้แม่งเอ้ย ประตูชนประตูเฉยเลยมึนๆเดี๋ยวหาทางก่อน คนเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โหเขาล็อกดาวน์อะไรกัน เดี๋ยวไปหาคนถามดีกว่านี่ไงเนี่ยไงมีคนแล้ว Good morning
You're right. She is much prettier than me.
เอา สวัสดีครับ เอา
Okay, goodbye.
Goodbye ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ถามเลย แม่งเอ้ยคนที่ห้างนี้มันเป็นอะไรกันไปหมด ถามอะไรก็ไม่รู้ อีกคนนึงก็พูดอะไรไม่รู้อยู่ๆก็ goodbye ใส่ทั้งนั้นไปฝรั่งซะเปล่า อุตส่าห์ hello สวัสดีครับไปแล้วก็ไม่ตอบแม่แห่มันน่าเสยหน้าซะจริงๆเลยเชียวเดี๋ยวอาดามลองไปถามพี่ Security Guard หรือว่าพี่รปภข้างล่างดีกว่า เขาน่าจะรู้อะไรแหละว่าทำไมมันไม่มีไปกันเถอะ เฮ้ย รถโคตรสวยไงล่ะสีโคตรจี๊ด ไปไปไปโหขับรถมาตั้งไกลมาเงยขึ้นเขาอีกแถวสันหลังวูบๆเลยเนี่ยจะอ้วกแล้วพอดีเมารถไม่ได้กินยามาด้วยแต่ไม่เป็นไรเพื่อการแข่งรถอาจจะทำได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะถึงแล้วมีกวางด้วยฮู้โคตรธรรมชาติเปิดอควาเรียมได้ไหมเนี่ยแถวเนี้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวจะถึงพยายามแล้ว แวะจอดตรงนี้แล้วกันเนาะเขาคงไม่ด่าหรือว่าล็อกล้อแล้วอดัมหรอก ไปไป นี่ไงพี่รปภ พี่ครับ ทำไมเขาไม่มีคนอยู่หรอหรือว่าเขาไม่จัดแข่งกันวันนี้พอดีผมจะมาแข่งรถนะครับ
โอ้ยน้องเขาไม่แข่งกันหรอกวันเนี้ยวันนี้มันเป็นวันเกิดของเจ้าของห้าง ใครจะทำอะไรได้ล่ะวันนี้ประกาศเป็นวันหยุดแล้วด้วยเนี่ย แต่ที่ต้องมาทำงานเนี่ยเพราะว่าอยากได้ส่งแรงไงล็อกดาวน์อยู่นั่นแหละเงินไม่มีจะแดกแล้ว
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับพี่ <laughs> งั้นผมไปก่อนนะขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โดนล็อกดาวน์กันหมดวันนี้วันเกิดเจ้าของห้างด้วยเนี่ยก็เลยไปเป็นวันหยุดไม่ให้แข่งรถจีเลยโอ้อดัมจะไปแข่งที่ไหนเนี่ยเตรียมเงินมาหลังรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนปล้นขึ้นมาทำไงโอ้โหงั้นไปขับรถชิวๆเอาแล้วกันวันเนี้ย โอ้แต่วันเกิดเจ้าของห้างนี่หยุดกันทั้งเมืองเลยเนี่ยไม่มีใครเอารถออกมาเลยโอ้ เดี๋ยวไปขับรถรอบเขาดีกว่าน่าจะสนุกนี่ไงอดัมไปหัดดิฟมานิดหน่อยอะแต่ก็ไปเกี่ยวกับรั้วข้างบ้านมาเยอะเหมือนกันวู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 เกือบไปเกือบไปเกือบไปโอ้โหนี่เป็นไง <laughs> อย่างมิชลินสตาร์อันนั้นมันทำกับข้าวหรือเปล่าไม่เป็นไรเฮ้ยแต่ว่าวันนี้อากาศมันร้อนๆยังไงไม่รู้เนาะ อยากเล่นน้ำแบบลงเล่นน้ำซะหน่อยแต่ว่ามันไม่ใช่ลำธาร อะไรวะเนี่ยลองแกงเหรอโอ้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหข้างหน้ามันน้ำตก ต้องรีบขึ้นมาก่อน อ๋อ บ่นร้อนนิดหน่อยไม่ได้เลย ดิ่งลงน้ำไปเลยนะเนี่ยรถคันนี้ เหมือนจะฟังภาษาคนรู้เรื่องนะครับรถคันนี้ก็เดี๋ยวอดัมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปให้น้องๆกด Subscribe ให้พี่อ๋อมด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ให้อดัมด้วย แล้วก็ อดัมก็จะไปเอารถขึ้นจากน้ำก่อน เห็นไหมข้างหลังอ่ะ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ